สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ดากับพาออกมาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นการดำเนาะหน้าดำเนาะจ้านี่เพิ่นกำลังดำใหม่ๆอยู่จ้านี่ นี่จ้า บรรยากาศ ด้านหน้าก็จะเป็นสวนบักถั่วดินเนาะจ้าเนาะ ไกลไปอีกเติบหนึ่งก็จะเป็นภูเขา ส่วนมากทางนี้จะเป็นภูเนาะจ้าเนาะ สิมีภูหาหน่อไม้หน่อหยังเนาะจ้า จ้าส่วนด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเนาะจ้า แห้งมันแห้งหลายฝนบ่คายตกปานใดก็ใกล้สิตายหมดแล้วจ้า นี่เนาะจ้าบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นบักถั่วดินเนาะจ้า ตอนที่มาเนาะจ้าเนาะตอนที่แม่ดามาน่ะ เขาเจ้าปลูกมันเร็วนี่จ้านี่ประมาณเดือนหนึ่ง แป๊บเดียวมั้ง งามเร็วคัก นี่จ้า งามเร็วเร็ว ต้นบักถั่วดิน นี่จ้าบรรยากาศบ้านนอกเฮาเนาะจ้ามันก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะเขียวขจีไปหมดเลยเด้อจ้าน่ะ นี่ เป็นท้องทุ่งนาเป็นนาเฮาบ้านเฮาเนาะจ้า นี่ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็สิคิดฮอดบ้านเนาะจ้าเนาะ คิดฮอดบ้านเห็นข้าวเห็นน้ำแล้วก็อยาก คิดฮอดพ่อฮอดแม่ไปแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ แม่ดาก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าพุ่นข้างหน้าไกลๆนั่นก็สิเขียวแน่แล้วจ้า อันนั้นเพิ่นดำก่อนเนาะจ้าเนาะ อันนี้เพิ่งดำจ้านี่ นี่ก็มีน้ำนิดหน่อยเนาะจ้าเนาะ ส่วนด้านนั้นก็สิเป็นภูเขา ช่วงนี้เป็นหน้าหน่อไม้ออกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าออกแล้วหน่อไม้แต่ว่าแม่ดาก็ยังบ่ทันได้ว่างที่สิ ไปหาเนาะจ้าเนาะเพราะว่าช่วงนี้แม่ดาก็ต้องขายของก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าย่างพาย่างเบิ่งเนาะจ้าเนาะแม่ดาก็ค่ายากขายของขายทุกมื้อจ้า เป็นปลาแดดเดียวแล้วก็เป็น พวกที่ถ่ายลงน่ะจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแม่ดาก็ โดนๆก็ได้ลงคลิปทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันก็บ่ค่อยว่างช่วงนี้ปลา ได้ปลาแล้วบัดทีนี้ กำลังนี่อยู่เนาะจ้ะเนาะกำลังอั่น ปลาสร้อยมันกำลังถูกจ้าช่วงนี้ก็ เฒ่าแก่เพิ่นก็ให้เลี้ยงให้เอามาขายเนาะจ้ะเนาะ บ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าลูกก็ต้อง3คนจ้า ลูกก็กำลังขึ้นป.6 ป.1ก็มีเนาะจ้ะอนุบาลก็มีเนาะจ้ะ บ่หาก็บ่ได้กินลูกก็หลายคนเนาะจ้ะเนาะไสสิพ่อสิแม่เราอีกเนาะ นี่ล่ะจ้ะ เจ้าของอีก นี่จ้ะเขียวขจีเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ชีวิตประจำวันแม่ดาก็สิไปหาขายปลาไปขายตามเร่ตามหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีปลาแดดเดียวหม่ำปลาส้มปลา แล้วก็ปลาขาวสร้อยเนาะจ้ะเนาะจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่ดาสิพามาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ ให้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้อีกเนาะจ้ะเนาะ จ้า ก่อนอื่นแม่ดาก็ฝากช่องหน่อยเด้อจ้าช่องภาวิดา channel เนาะจ้ะเนาะ ช่องน้อยๆกำลังสร้างใหม่เนาะจ้ะก็โดนสร้างได้ โดนเติบแล้วจ้าแต่ว่าผู้ติดตามก็หลาย เริ่มหลายแหน่แล้วจ้า800กว่าคนแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณเนาะจ้า FC ผู้ใดที่เพิ่นติดตามเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าบ๊ายบายจ้าฮักทุกคนเด้อจ้า